เอ๋ อัจฉรานางเอกละครดังเรื่องปลาบู่ทอง ปัจจุบันเป็นยังไงมาฟังกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเธอนั้นก็ได้ป่วยจนต้องทำอำลาหันหลังให้กับวงการไปแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะดีกรีและผลงานของเธอไม่ธรรมดา เธอเคยได้รับรางวัลอดีตรองอันดับหนึ่งมิสทีนไทยแลนด์มีบทเป็นนางเอกในอดีตที่โด่งดังทะลุฟ้าจากเรื่องปลาบู่ทองค่ะทำให้เธอมีคนที่ชื่นชอบและติดตามมากๆอย่างล้นหลามแต่ด้วยความโชคร้ายที่เธอป่วยทำให้เธอหายไปจากวงการเพื่อรักษาตัวใช้ระยะเวลานานกว่า 10 ปี ในวันนี้เราเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านนั้นมาชมภาพปัจจุบันของเธอ เพราะว่าล่าสุดนี้เธอนั้นหันไปรับจ้างทำรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดของเธอ จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ